พี่หันมาทางนี้พี่จะได้สวย นี่ไงแน่ให้เขา นี่ตรงนี้เลยพี่สวยตรงนี้พี่หันหลังมาอย่างนี้
มองเห็นไหม
แต่วันนี้ฉันไม่สวยเพราะฉันหน้าสด
สวยเธอสวยหน้าสดนี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวพี่มองกล้อง mini heart ค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย ว่างอู้หนู
นะ
พี่โชคดีเอามาเลยคนสวย
พี่น่ะชอบดู
อ๋อเด็ดที่ต้นกินได้เลยเหรอโอ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปเด็ดบ้าง ตอนไลฟ์สดไงคนคงจะสนุก
ตัวจริงสวยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
เร็วๆเดี๋ยวมันหมดรีบถ่ายเร็วๆเดี๋ยวมันจะไปเด็ด พี่เด็ดได้หมดเลยเหรอ
ไม่ได้
เฉพาะต้นนี้หรือว่าทั้งสวน
เขาไม่ให้
ไม่เขาอนุญาตหรือเปล่าเดี๋ยวฉันติดคุกนะ
เขาไม่ให้เด็ดหรอกค่ะเราเอง
แม่หนูขออนุญาต
เหรอ ชีพหายแล้วกำลังจะทำคอนเทนต์ไลฟ์สดว่ามาขโมยเลย
คนกดกล้องให้หรือเปล่า
นี่ไงตากล้องไงให้มันกดเลยพี่
เดี๋ยวขอโทษ
ตากล้องกดให้พี่เขา
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
พี่ให้ตากล้องกดให้ไง
เขามาคนละทีมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิวนิดนึงนะคะ
ได้แล้วใช่ไหมค่ะ
โชคดีค่ะพี่ มา
เดี๋ยวพี่ถึงอีกฝั่ง เดี๋ยวนี่ตั้งกล้องให้เขาอยู่น่ะเขาจะเข้าคิว
แต่ละคนสวยๆมีฉันคนเดียวหน้าสด
ขอถ่ายด้วยคนค่ะ
ย่อหน่อยเธอสวยกว่าฉัน
ขอบคุณค่ะ
โชคดีพี่โชคดี
เดี๋ยวรูปนึง
ได้พี่รวยรวยรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด พี่รวยรวยรวยนะ ไปตากล้องกูจะขโมยนี่ก่อน
อันนี้มันช่อเล็ก
ฮะ
พวงพวงอยู่นู่น
พวงพวงนั่นเดี๋ยวเขาด่าเปล่า
อันนี้ก็ด่า
ไม่เอาช่อนี้ก่อนไง <laughs> เอาช่อนี้ก่อนไงแล้วก็ค่อยไปเอาไปขโมยตรงนู้นเหรอ ฮะ
คุณแม่คุณนะคะ คุณแม่น่ารักสวยจังเลย
ตากล้องเอากระเป๋านั้นมาจะได้มาใส่ได้ไง ใส่ไอ้นี่ไงจะขโมยฮะ ไม่เป็นไร ก็เมื่อกี้เห็นคนเยอะเขาไม่จับ
1 2 3
โชคดีค่ะพี่ไปตรงนู้นสวยกว่าใช่ไหม เนี่ยเอากระเป๋านี่มาเลยแล้วเราก็หยิบใส่เลยโอ้โห พวงสวยๆตรงนี้เลย นี่ถ่ายไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม นี่อันนี้
ไม่ถนัดเลือกช่วยเสริมนิดหน่อย
ไม่จะ ใส่ได้เยอะไง ตรงไหนวะที่ไงตรงเนี้ย มันเละไง เดินตรงนี้นี่ดีตรงนี้เข้าไป อุ้ยแล้วมีสีแดงด้วยอ่ะคุณผู้ชม มีสีแดงด้วยอ่ะ โอ้โหเขามีหลายพันคุณผู้ชม
รีวิวนี้
ฮะ
รีวิวใต้นี้
<laughs> จะมาขโมย อินทผลัมค่ะ เจ้าของมันไม่เห็นหรอกอีตาปรีชาอายุ80แล้ว มัวแต่นั่งเก็บเงินอยู่ตรงโน้นนะคะขโมยแม่งไปเลยพวงนี้นะคะนี่คุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้หรอก ไม่มีคนเห็น <laughs> ไม่เห็นไม่เห็น ไม่มีใครเห็นเลย วิ่งมีหมามากูกลัว อร่อยยิ้มหายเลยคุณผู้ชมเด็ดจากต้นกินนะ มีเยอะแยะเลย ก็สวย สวนอินทผลัมนายปรีชาเมื่อกี้ฉันจะซื้อมัน50ต้นไปปลูก ฉันบอกว่า50ต้นต้นละ1,000 50ต้น50,000มันไม่ยอมมันจะขายต้นละ2,200 50ต้นแสนกว่าเสียดายเงินขโมยเขากินดีกว่า <laughs> ไม่มีใครเห็นเห็นไหม <laughs> เห็นไหม <laughs>
ไม่เห็นเลยเต็มตา
อร่อย กรอบเลยพี่
ถ่ายรูปกับได้นะจ๊ะ
อร่อยพี่
เดี๋ยวได้ดูเอาเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
รวยรวยรวยพี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณผู้ชมมาให้ได้ สวนอินทผลัมนายปรีชา80แล้วยังหน้าเด้งเลยมันทำโบท็อก แต่ว่ากินอินทผลัมแล้วหน้าเด้งก็ไม่รู้นะหน้าโคตรเด้งเลยนะอินทผลัมปรีชาเนี่ย อายุ80มาเลยพี่
ตรงนี้ ได้ยัง
โชคดีครับพี่ มาเลยพี่มา
เมื่อกี้
เนี่ยต้นนี้สวยเนี่ย
พี่เขาลืม save ลงขอโทษ
มา ให้ตากล้องถ่ายก็ได้
นี่
หน้าฉันไม่สวย
ใหม่พี่
หน้าสดไง
สดสวยมากเลย
ขอบคุณมากพี่ ไม่ได้แต่งหน้ามันเหมือนยายซิมไง
สวยแล้ว
<laughs> คุณผู้ชม อันนี้อยู่ที่ชัยพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์อยู่ในเขตกรุงเทพใกล้นนทบุรีไม่ไกลเลยแล้วก็เป็นร้านอาหารอะไรอากงอากงอ่ะ ใช่ไหมพี่ร้านอะไรอากงอ่ะความจำเสื่อมอ่ะ เกาเหลาอากงเสร็จแล้วเนี่ยมันมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมีขายอย่างเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ โอ้ยความจำเสื่อมอะไรพี่เนี่ย อินทผลัมความจำเสื่อม64 ปีละอินทผลัมคุณผู้ชมเมื่อกี้ฉันซื้อเขาไปตั้ง1,000 กว่าบาทนะฝากเขาไว้เพราะถือไม่ไหว แล้วฉันจะซื้อไปปลูก50 ต้น ฉันต่อมันต้นละ1,000 50 ต้น50,000มันไม่ขายฉันมันบอกว่ามันเอามาจากต่างประเทศนำเข้า เนี่ย ก็ฉันเห็นคนอื่นขโมยจริงๆอ่ะฉันอยากจะเอาไปทั้งพวงเลยฉันตอนแรกฉันนึกว่าเขาเอามาประดับแต่มันเป็นต้นจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้ประดับนะแล้วก็ต้นสีเหลืองนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมแล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสวนดอกไม้กัน ไป <laughs> เดินก็จะไม่ไหวละ เอาเลยมาพี่มา เอาตรงนี้นะ
1 2 3 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อเธอใหญ่กว่าฉันใช่ไหม <laughs> ฉันแก่แล้วไง64
สวยป่ะ
สวย
คนนี้64มันใกล้ตายแต่คนนี้เขากำลังโต
ให้กำลัง
<laughs>
เยอะค่ะ
เครื่องทองแบตจะหมดแล้ว
ฮะยุ่งทองแบตจะหมดแล้ว
ใช้บนรถเยอะไป
อ๋อ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงสวนดอกไม้ตรงนี้เดินอ้อมเข้าไปได้ปะ อ๋อเขาก็เนื้อที่เขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่เขาวางแผนการปลูกแล้วก็ปูพรมอย่างนี้ไง มันก็เลยดูสวยน่าเดินไงเนี่ย มันไม่ได้ปลูกง่ายนะปลูกยากนะ หวัดดีจ้าพี่หวัดดีจ้า <laughs> นี่ไงคุณผู้ชมเขาปลูกกุหลาบซะสวยงามเลย เนี่ยปลูกกุหลาบซะสวยงามเลยอ่ะ นี่ของปลอมเหรอพี่ อ๋อของปลอมคุณผู้ชม อ๋อ ต้นจริงแต่ดอกปลอมดอกไม่ได้เป็นของจริงคุณผู้ชมเขาเอาดอกปลอมมาเสียบ ก็ฉลาดเนาะ สวัสดีค่ะ เขาบอกดอกเป็นของปลอมพี่ต้นจริงแต่ดอกปลอมสวัสดีค่ะพี่ เนี่ยสวนเขาฉลาดไงคุณผู้ชมเขาก็ตกแต่งทำให้คนเนี่ยมาถ่ายรูปไง เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีโซเชียลเป็นของตัวเองก็มาถ่ายรูปให้มันสวยๆแล้วเขาก็แต่งเป็นสถานที่ให้คนมาถ่ายรูปไง เนี่ยคนก็เลยมาเที่ยวกันเยอะแยะเลย แต่กล้องแกดูแล้วไปเป็นแบบต้นจริงแต่ดอกปลอมดอกปลอมนะเธอไม่ใช่ดอกจริงนะดอกพวกนี้ จ้าสวัสดีจ้ะเธออุ้ยเธอสวยจังหล่อจัง ห <laughs> ล่อจัง ได้มาเลย มาเลยตรงนี้สวยด้วยมา แต่วันนี้ฉันไม่สวยนะ ช่างแต่งหน้าฉันมันไปออกกองไม่มีคนแต่งให้ฉันไง
ไม่เป็นไรครับสวยตลอดครับ
ทำไมหล่ออย่างเงี้ยโอ๊ยอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อ
เอามาอีกรูป
ฉันจะมัวแต่ไปมองกล้องฉัน
โอเคโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เพราะว่าแบตมือถือแม่จะหมดแล้วเนี่ย ไปถ่ายร้านอาหารน่ะเขาบอก
ได้ไหม
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ สวยก็ดูในขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ฉันไม่สวยเพราะว่าช่างแต่งหน้าฉันไปออกกองไม่มีคนแต่งให้ฉัน
คุณแม่สวยค่ะสวยมากเลย
โอ้หล่อจัง นี่โตขึ้นจะต้องเป็นพระเอกละครนะ โอ้ยิ้มปุ๊บหัวใจฉันละลายเลยโคตรหล่อเลยดูเด้อโอ้โห สุดหล่อ
ถ่ายรูปนะคะ
หล่อชิบหายเลยเธอ
เดี๋ยวเอามองนะ
โตขึ้นเธอต้องไปเป็นพระเอกนะจ๊ะเพราะเธอหล่อแม่หล่อกว่าณเดชน์
ยายค่ะคุณยายนะคะ
น้องวาน มองหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายด้วยลูก
เวลาเธอยิ้มนะหัวใจฉันละลายอู้ดูสิเอ้ย <laughs> ตาหวานมาก ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหคุณผู้ชม ตาอยู่ใช่ไหมตากล้องอีตาปรีชาเนี่ยอายุ80แล้วนะ เนี่ยขายดีแม่คนมาซื้อคนหนึ่งซื้อหลายพันเลยนะนี่วันขายเป็นล้านนะเนี่ย รถมา นี่ เขาจะเป็นซุ้มๆขาย แล้วก็ ไหนอ่ะเขาบอกอ๋อร้านอาหารอยู่ข้างใน นี่ร้านอาหารเขาอยู่ข้างในนี้ นี่ไงอีตาพิชาบอกว่า เข้ามาในร้านอาหารไหมอันนี้เข้าไปได้หรือเปล่า โอ้เปิดอ้าให้เลย ไม่ค่ะ ไอที่ตาปีชาเขาสั่งให้แม่เจ้าของสวนน่ะเขาบอกไออะวคาโดของแม่ลีน่าไม่ใส่นมเสร็จหรือยัง เอาไปแล้วเหรอ แล้วเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวอะไรกินตรงไหนอ่ะ อ๋อต้องไปข้างหน้านู่นอ่ะเดี๋ยวเราไปกินไอ้นั่นก่อน เจ้าของสวนเขาจะเลี้ยงอะวคาโดค่ะ
เนี่ย
ปรีชา เธอจะรวยไปถึงไหน นี่รวยไปถึงไหนวันนึงขายได้กี่ล้านมันไส้จริงๆเลยนะรวยเกินหน้าเกินตา
น้ำมาให้
นี่ค่ะคนนี้แหละค่ะคนนี้แหละค่ะ80แล้ว หน้าเด้งตึงตังเลยหน้าเด้งเพราะอะไรปรีชา
หลาน
กินอะไรถึงหน้าเด้งปรีชา80แล้วยังหน้าเด้งกินอินทผลัมหน้าเด้งหรือกินอะไรหน้าเด้ง อันนี้อะไรลูก
อะโวคาโดปั่น
เหรอ
แล้วใช้น้ำตาลอินทผลัมไม่มีใส่นม
เขาบอกน้ำอินทผลัมพี่ เหรอ
ลองกินดูลองกินดู
ทำไมเธอเก่งอย่างเงี้ย80แล้วเธอสร้างสวนนี้มากี่ปีไลฟ์สดอยู่บอกคุณผู้ชมมองกล้อง
20 ปีแล้ว
โอ้ยอร่อย
ไว้ดอก
พี่อร่อยมาก หอมอินทผลัมหวานหอมกลมกล่อม
กินนี่ประจำ ร่างกายแข็งแรงอายุยืนนาน
จะกินประจำเธอเลยหน้าเด้ง80แล้วยังแข็งแรง
85แล้ว
85แล้วกินอันนี้จริงเหรอพี่ คุณผู้ชมอร่อยชิบหายนี่อินทผลัมคืออะโวคาโดแต่ว่าใส่น้ำตาลอินทผลัม
ใช้น้ำตาล ใช้ลูกอินทผลัมเนี่ยไปเคี่ยวเป็นน้ำตาล เนี่ยเคี่ยวเป็นน้ำตาล
พี่ แล้วเมื่อกี้เนี้ย มีคนไปขโมยอินทผลัมตรงต้นกินอ่ะจับไหม
ช่างเขากินเถอะ
<laughs> ก็เพราะว่าพี่ใจสปอร์ตอย่างนี้พี่ถึงอายุยืนไงมีความสุขไง
กินเป็นต้นเลย
อันนี้หยิบเป็นต้นจริงหรือเปล่า กูหยิบบ้างเว้ยเพราะฉันยังไม่ได้หยิบเลย <laughs> คุณผู้ชม
อ๋อนี่ไม่ใช่นั่น
ปรีชาเขาบอกว่าให้หยิบเป็นต้นนี่เธอหยิบเป็นต้นก็เอามาเลยที่จะมาหยิบอะไรก็จะหยิบเป็นต้นฉันก็จะเอากลับบ้านไง
อ๋อขอน้องด้วยค่ะ
<laughs> ได้หรือเปล่าปรีชา ไม่พูดเลยว่าปรีชาไม่พูด
เป็นจานเป็นจานไม่เอาไป
จะเอาไปทั้งต้นที่เธอบอกว่าหยิบได้ไง
ได้เลยได้
จริงนะฉันไปเลยนะ
ได้เลย
งั้นกูไปแล้วเว้ยไปแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้ยคุ้มมากมาถึงได้ไปสองต้นกลับบ้านไปแล้วค่ะ